นกแก้ว cockatiel แล้วก็มี green cheek แล้วก็มี ringneck ครับนี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับลดราคาไปเลยครับ
จะเข้าหาเหรอ
เข้าหา
โอ
นกนกมัน้ โตมาจากลูกป้อนครับ
ค่ะ จะเข้าหามาแล้ว
นี่ลูกค้าสอนมาพูดได้
ค่ะ พูดว่าอะไรได้บ้างอะลูก
พูดแม่จ๋าอะไรเงี้ยได้ครับร้องทั้งวัน
อ๋ออันนี้ก็ตัวละเก้าสิบ
เก้าสิบบาทครับฟังเพลินๆได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอซ์มีนบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นนกแก้ว cockatiel แล้วก็มี green cheek แล้วก็มี ringneck ครับ
ค่ะ รวมเลย
ใช่ครับ ก็จะมี green cheek ก็จะมี pineapple มี yellow side ครับ
ค่ะ
ไซส์อ้วนๆเลย
ค่ะ
อันนี้อายุประมาณสามสิบวันครับ
ค่ะ
ไซส์ประมาณสามสิบวันสามสิบห้าวัน
green cheek ราคาเท่าไหร่บ้างอะคะ
วันนี้นะครับวันนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
ก็จะมี yellow side แล้วก็ pineapple ตัวละ หนึ่งพัน บาท
ค่ะ เอาหนึ่งพัน
ค่า cockatiel นี่ตัวละเจ็ดร้อยครับ
อ้วนนะ cockatiel อ่ะ
ใช่เพิ่งมาวันนี้เลยครับ
ค่ะ อ้วนเลย
แล้วก็ ringneck สีฟ้าครับ
ringneck อ่ะ ดู <laughs> ค่ะ
ringneck ringneck สีฟ้ายังไม่ได้ตรวจเพศนะครับตัวละ สี่พัน
หนู
ครับ
หนู ringneck สี่พัน
ครับผม
ค่ะ วันนี้ยังได้เจอ ringneck
ใช่ชุดสุดท้ายแล้วครับ
อีกเลยนะ อ่า ไม่ค่อยมีแล้วนะ
หมดแล้วครับน่าจะหมดแล้วครับ
น่าจะหมดฤดูแล้วนะ
อันนี้จะเป็น cockatiel ครับเป็นไซส์ป้อนเสริมสี
ค่ะ
lutino แล้วก็จะมี albino
ค่ะ
แล้วก็จะมี pied มุกครับ แล้วไซส์นี้ไซส์นี้ตัวละแปดร้อยครับ
สวยอ่ะ ค่ะ ทุกสีเหรอคะ
ทุกสีครับยกเว้นตัว pied มุกครับ pied มุกเจ็ดร้อยครับ
ค่ะ อ๋อ pied มุกนี้เจ็ดร้อย
ครับผม
ค่ะ
ไซส์นี้เอ่อ
นิ่งอ่ะ
ป้อนเสริมแล้วก็ซอยขนปีกยืนคอนได้เลยครับ
ค่ะ หนู
ใช่
นิ่งมากเลย
เป็น lutino pearl ครับเหลืองเยอะ
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็น turquoisine ครับเป็นสี
ค่ะ
rose bookie ครับ
ทูกซีน
มีสองคู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวเมียไซส์
อันนี้จับคู่ไว้ละ
พร้อมทำได้เลย
ค่ะ
อันนี้ สังเกตจากสีครับตัวผู้จะสีสดตัวเมียสีจืดครับ
ค่ะ ซ้ายผู้ขวาเมีย
ซ้ายผู้ขวาเมียครับ
ค่ะ อันนี้ก็จับคู่ไว้เลย
ใช่ครับ
โตพร้อมทำ
อันนี้ราคาปกติหน้าร้านเปิดอยู่ที่หนึ่งหมื่นครับตอนนี้เราเหลือคู่ละเก้าพันครับ
ค่ะ อ๋อ นี่คือเก้าพัน
ลดราคาให้ครับ
ค่ะ มีสองคู่
มีสองคู่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับ เป็น Turquoise rose bookie คู่แรกสวยกว่า
ค่ะ อ๋อเหรอ แต่นี้เหมือนสีเขาสดเลย
ใช่ ตัวคู่แรกมันจะมีติดล้ำเป็นสีน้ำเงินนะ สีม่วงๆครับ
อ๋อ แต่นี้ออกแดงอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ออกชมพูเยอะครับ
เอาชมพูเยอะอ๋อ
ครับ ทีนี้ก็คู่คู่เมียเหมือนกัน นี่คู่ละเก้าพันบาทครับ
ค่ะ คู่ละเก้าพัน
ลดลดมาจากคู่ละหนึ่งหมื่นครับ
ค่ะ โตพร้อมทำเหมือนกันนะ
พร้อมทำครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็น green cheek pineapple ครับ
ค่ะ
เป็นนกพร้อมทำครับ คู่เมียครับ
คู่เมีย
มี มีใบตรวจเพศให้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราจับคู่ไว้ให้แล้ว
ค่ะ <laughs> ไปไหนลูก
นกสวยครับ
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะ
สี่พันห้าพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
หนีกล้องหน่อย
<laughs> น้อง หนีอย่างเดียวเจอละ
คู่ละสี่พันห้าพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
อันนี้สีเขียวนกโตนะนกโตในบ้านเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นก
สีเขียว และนกป่า
นกป่าใช่ครับ
ค่ะ
ลูกเพาะลูกเพาะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ทราบเพศครับ ตัวละสองพันห้าครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น green cheek blue normal ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเพศเมียครับ มีใบตรวจเพศให้
ค่ะ <laughs> จะเข้าหาเหรอ
เข้าหานกนกมัน้
โอ
โตมาจากลูกป้อนครับ
ค่ะ จะเข้าหามาแล้ว ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้เปิดอยู่ที่หกพันบาทครับ
หกพัน
ครับผม
เข้าหา เขาเชื่องอ่ะ <laughs>
หนึ่งออก ใช่อันนี้ก็เป็นอ่า yellow side dilute ครับ
ค่ะ เป็นคู่เมียเหรอ เห็นมีสองตัว
ตัวนี้เป็นนกวัยรุ่นครับยังไม่ไม่ทราบเพศครับ
อ๋อวัยรุ่น ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศค่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็น pineapple เป็นคู่เกิดกันเป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อพี่น้องค่ะ
ใช่ครับ
ข้างบนแดงนะ
ใช่ ตัวบนเป็น yellow side dilute
ค่ะ
สีข้างหลังมันจะออกใบตองใบตองอ่อนๆเลยครับ
ค่ะ
อันนี้เราเปิดอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ห้าพัน บาทครับ
ค่ะ ตัวละห้าพันทั้งทั้งสองเลยนะ
ตัวตัว yellow side dilute นี่ ห้าพัน ตัว split นี่
อ๋อ
สองพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ ข้างล่างนะคือสปีด
ครับผม
ค่ะ อันนี้คือสองพันห้า
ใช่ครับ
<laughs> เขาเขาจะเข้าหาอย่างเดียวเลยตัวนี้
ใช่ อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
เป็นสีเขียวขี้ม้า ตัวนี้เป็นลูกเอฟแก้วโม่งครับ เพราะว่าตัวตัวหัวปีกเขาจะติดแดงๆอยู่สองข้างเลยครับ
อ่า ค่ะ
จะโครงสร้างจะใหญ่กว่าปากจะใหญ่
ค่ะ
มันได้ได้เลือดของแก้วโม่งมาเยอะครับ
ค่ะ เขาโตจากลูกป้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้โตจากลูกป้อนครับ
อ๋อเขาก็เชื่องเชื่องอ่ะจะเข้าหา
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเพศเมียครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามี มีแก้วโม่งอินเดียอยู่เข้าเอาตัวนี้เข้าได้เลยครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับ
ค่ะ
มีใบตรวจเพศให้ด้วยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ เป็นสี
ค่ะ
green red wing ครับ เป็นเพศผู้นะครับ
ค่ะ
สร้อยแดงๆเขาเริ่มขึ้นที่ที่รอบคอละ
เริ่มมีนิดนิดอ่ะ
เริ่มมามานิดนึงแล้วครับ
อ่า
นกอายุประมาณประมาณหนึ่งปีครับ ตัวนี้พูดได้นะครับ
อ๋อเริ่มพูดได้แล้ว
ไม่คือตัวนี้ลูกค้าสอนมาพูดได้
ค่ะ พูดว่าอะไรได้บ้างอะลูก
พูดแม่จ๋าอะไรเงี้ยได้ครับ
ค่ะ
เป็นคำสั้น
แต่ตอนนี้เงียบเลย
ๆใช่ ถ้าจังหวะเผลอๆนี่พูดทั้งวันเลย เอาว่าไม่เคยออกกล้อง
<laughs> นิ่งเลย
ใช่ อันนี้เราเปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว crimson ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเพศผู้ มีตำหนิที่เล็บนิดนึงครับ
ค่ะ อ๋อมีตำหนินิดนึง
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เปิดไว้ที่ สี่พัน บาทครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ประมาณสองปีครับ
อ๋อ พร้อมทำ
ใช่ครับ อกแดงแล้ว
ค่ะ อกแดงเลย
แต่ตัวนี้มันแดงขึ้นหลังเยอะครับ
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเขามีตำหนิที่ขาที่เล็บ
ไม่ตำหนิที่เล็บครับ ครับผม
ค่ะ
ขอคนรับได้ครับ ก็ก็ราคาเบาๆหน่อย
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว sun conure ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกโตอายุประมาณสองปีสองปีครึ่งครับ
โอ
เป็นเพศผู้
้ ค่ะ เพศผู้ตัวใหญ่เลย
มีใบตรวจเพศให้ครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็เปิดอยู่ที่ สี่พัน บาทครับ
สี่พันพร้อมใบเช็คเพศ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ ไม่มีคู่เหรอ มีไหมนกคู่มีไหมวันนี้
นกคู่มีคู่หนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว sun conure ครับ
ค่ะ
เป็นนกพ่อแม่พันธุ์เคยให้ลูกมาแล้ว
อ๋อนี้พ่อแม่
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้จะออกแดงเยอะหน่อย
ตัวผู้อยู่ข้างบน
ตัวผู้ตัวขวา
ทางขวา
ครับ ตัวเมียอยู่บนคอนเนี่ยครับ
ค่ะ
คู่นี้สวย
อ่า เคยจ่ายลูกแล้ว
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งข้อครับ
ค่ะ
พอดีลูกค้ามีปัญหาข้างบ้าน
<laughs> เสียง
ก็เลยเอาออกครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันค่ะ
ครับ นกไม่มีตำหนิไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ แค่หนูเสียงดังใช่ไหมลูก <laughs> อ่า
ใช่ เสียงดังมากไปหน่อยครับ มาละลงมาละ
<laughs> วันนี้ลูกป้อนเราไม่เจอนะ
ลูกป้อน sun หมดไปแล้วครับเมื่อวาน
อ๋อหมดไปแล้ว
ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ลูกป้อนซันตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ขายอยู่มีพันแปดถึงสองพันห้าครับ
พันแปดนี่คือไซส์เล็ก
พันแปดไซส์เล็กครับ
ค่ะ ถึงสองพันห้า
สองพันห้าก็ไซส์ขนแทงผู้กันเยอะๆครับแข็งขนพายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดครับแบบมีขอบตา
ค่ะ
อันนี้เป็นพวกกลุ่มของ green green euwing ครับ
ค่ะ
เป็นหัว opaline หัวแดงจัด
อายุประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้จะเป็นนกรุ่นครับประมาณหกเดือนครับ
นกรุ่นนะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อ่าอันนี้เราขายอยู่ตัวละหกร้อยครับ
ค่ะ ตัวละหกร้อย
อันนี้เป็นนก เลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตาครับเป็นสี double yellow อันนี้จะเป็นนกวัยรุ่นครับแต่อันนี้มันจะเป็นเหลือแต่ตัวเมียครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เพศเมียทั้งหมดเลย
ใช้เมียหมดเลยครับ
ค่ะ
อันนี้นกอายุประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับ อันนี้ขายอยู่ตัวละหกร้อยบาทครับ
ตัวละหกร้อย
ครับผม มีเหลืออยู่สามตัวครับหมดแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นนกฟินเจ็ดสีครับ
ค่ะ
วันนี้เราเหลือแต่ตัวผู้อย่างเดียวเลย
อ๋อ เพศผู้ทั้งหมดเลย
เพศผู้หมดเลยสีมันก็เลยสดๆหน่อยครับ
ค่ะ
มีสีเหลืองเหลืออยู่สองตัวสีเขียวอยู่สี่ห้าตัว
อ่า
ก็เราขายสีเขียวสี่ร้อยครับสีเหลืองห้าร้อยครับ
ค่ะ ยังพอมีเข้ามาตลอดไหมตอนนี้
ก็มีครับ อันนี้เป็นนกแก้ว forpus ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกรงรวมของตัวเมีย
ค่ะ
ตัวเมียมีอยู่สามสี่ตัวครับมีหลายกรง
ค่ะ
ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยเริ่มต้นนะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็จะเป็นสีพื้นครับพี่สีเขียวสีฟ้า สี mauve สีอะไรแบบนี้ครับก็พาสเทล
ค่ะ
ก็อยู่สี่ร้อยหมดเลยครับ อันนี้เป็นนกแก้ว forpus เหมือนกันครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นสี blue แล้วก็มี blue turquoise แล้วก็มี pastel blue ครับ
ค่ะ
จะเป็นเพศเมียนะครับ อันนี้เราแยกเพศไว้
ค่ะ
ก็ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยค่ะ
ใช่ครับ อ้วนๆเลย อันนี้เป็นนกแก้ว forpus ครับ
ค่ะ
เป็นนกคู่ผู้เมียครับตัวสีเหลืองนี่เป็นตัวเมีย
ค่ะ
ตัวขวานี่เป็นตัวผู้ครับ อันนี้เราขายเป็นคู่ครับคู่ละเก้าร้อยบาทครับ
คู่ละเก้าร้อย
ใช่ครับเป็นนกโตพร้อมทำได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว forpus ครับเป็นแบบคู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสี dilute turquoise ครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย โชว์หลังหน่อยแล้ว
<laughs> ไม่โชว์เลย
อันนี้เป็นนกพร้อมทำครับนกอายุประมาณแปดเดือนครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็อันนี้ก็คู่ละเก้าร้อยบาทครับ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ครับเป็นเศษตัวผู้อันนี้เป็นสี
ค่ะ
pastel turquoise ครับ
ค่ะ
นี่ตัวผู้สวยครับตัวนี้
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะตัวผู้นี้
ตัวผู้เศษนี่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ
จะติด pied นิดนึง
ค่ะ
ครับสวยดีครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแบบคู่เหมือนกันครับเป็น forpus อันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
blue turquoise ครับ
ค่ะ
ติด pied นิดนึง ติด pied อยู่ตัวซ้ายนี่ครับจะเป็นตัวเมียจะติด pied หลังติด
ค่ะ
pied ส่วนตัวขวานี่เป็นตัวผู้ ถ้าคู่กันก็คู่ละเก้าร้อยบาทครับ
ค่ะ โชว์หลังไหมลูก โชว์หลังไหม
อืม สีหวานๆเลย
ค่ะ
ที่นี้มีหลายคู่ครับ forpus
ค่ะ จับคู่ไว้ก็มีเยอะ
เพิ่งใช่ครับเพิ่งเพิ่งเข้ามาครับ
ค่ะ
ช่วงนี้กระแสกำลังแรงลูกป้อน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีของเลย ลูกป้อน forpus นี่
<laughs> ค่ะ
เด็กๆถามหาเยอะเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสีฟ้าครับตัวเพศเมีย เป็นลูก split pied ตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูกค้าว่าจองไว้
ค่ะ
จองไว้ว่าสิ้นเดือนจะมาเอาครับ
ค่ะ อ๋อจองแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกตัวนึงเป็นสีขาว
อ่า สีขาวไปแล้วไปแล้ว <laughs> อันนี้อีกตัวหนึ่งสีขาว
นี่ อันนี้เป็นขาว albino อันนี้เพศเมียครับ
ค่ะ
อายุประมาณ หกเจ็ด เดือนครับ
ค่ะ สีขาวราคาเท่าไหร่
สีขาวราคา ห้าพันห้าร้อย ครับ พร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck ครับเป็นเพศเมียเพศเมียเพศเมียตัวนี้มีใบตรวจเพศให้นะครับ
ค่ะ
อายุประมาณหนึ่งปีปีครึ่งครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ก็ราคาอยู่ที่ หกพัน บาทครับ พร้อมใบตรวจเพศ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีเหลืองเพศผู้ อันนี้ลิงขึ้นแล้วลิงที่คอขึ้นแล้ว
อ่าขึ้นแล้ว
อายุประมาณสองปีสองปีครึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้โตมาจากลูกป้อนมันก็เลยจะเชื่องเชื่องหน่อยแหวนขึ้นที่คอเรียบร้อย อันนี้เราขายตัวผู้หนึ่งหมื่นบาทครับ อันนี้ไม่ไม่มีใบตรวจเพศนะครับเพราะว่ามันวงแหวนขึ้นชัดเจนครับ
ค่ะ ไม่ต้องตรวจแล้วนะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว ringneck เหมือนกันครับอันนี้เป็นสีขาว
ค่ะ
albino อันนี้เป็นเพศเมียอายุสามปีครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไข่ลมมาแล้ว
อ๋อนี่คือ
ก็เลยไม่ไม่ต้องมีใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็เปิดอยู่ที่ หกพัน บาทครับ นกอายุพร้อมจับคู่ได้เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นนกแก้ว ringneck ครับสีเหลืองลูติโน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ตรวจเพศครับ เป็นนกวัยรุ่น แต่ว่าดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าให้ลูกค้าถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวผมตรวจเพศให้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้วโรเซล่าครับ
ค่ะ
เป็นโรเซล่ามีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ ถ้าลูกค้าอยากจะแยกเศษตัวผู้ตัวเมียแยกได้นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ตัวละ เก้าพัน บาทครับ อันนี้เป็นนกโตครับ ลูกเกิดในนี้นะครับ
ค่ะ
แต่อายุอันนี้ประมาณสองปีสองปีครึ่งแล้ว นกโตนิ่งๆเลยไม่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 ดิ้นมาก
ค่ะ แยกได้
แยกได้ครับ ตัวละ เก้าพัน บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น blackhead kite ครับ
ค่ะ
เป็นเพศผู้ เพศผู้อายุประมาณสามปีครับ
ค่ะ
มีตำหนิที่เล็บ เล็บ
อ๋อเล็บ
เล็บหลังนิดนึงครับ
ค่ะ มีตำหนิเล็บ
ใช่ครับ ก็มีใบตรวจเพศให้
ค่ะ
อันนี้เราแบ่งให้ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ตัวละหนึ่งหมื่น
ครับผม หนึ่งหมื่น บาทครับ อันนี้เป็นนกแก้ว green cheek ครับ เป็นสี
ค่ะ
pineapple ครับ
ค่ะ
เป็นสี pineapple อันนี้เป็นนก นกกรงรวมที่เรายังไม่ได้ตรวจเพศนะครับ อันนี้จะราคาอยู่ที่ตัวละ สองพัน บาทครับ
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
ใช่ครับยังไม่ได้เช็คเพศครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแบบว่าที่มีเช็คเพศแล้วจับเป็นคู่แล้วก็มีอยู่ สองสาม คู่ครับ อันนี้ก็เป็นนกแก้ว green cheek ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกวัยรุ่นอยู่ มันจะเป็นกรงรวมครับ
ค่ะ
อายุประมาณเจ็ดเดือนครับ
ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เช็คเพศเลยครับกรงนี้
ค่ะ
อันนี้ก็ตัวละ สองพัน บาทครับ
สองพัน
ครับผม
ค่ะ มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
มีอยู่ครับ มีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
หกเจ็ดตัวได้
ทางร้านก็รับเช็คเพศด้วยใช่ไหมคะ
รับครับ เช็คเพศก็ค่าส่งค่าตรวจเพศสามร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นนกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
หงส์หยกฮอลแลนด์ นี้เป็นนกโตหน่อย ได้ชุดนี้ได้มานกโต
ค่ะ
ก็มีไม่เยอะครับ เพราะว่าตอนนี้มีออเดอร์หงส์หยกเยอะมากเลย
อ๋อ มีออเดอร์
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เราขายอยู่ตัวละร้อยยี่สิบบาทครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ก็ยังพอมีเข้ามาตลอดนะหงส์หยก
ครับผม หงส์หยกมันไม่มีขายอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอ
ค่ะ
พอวันอาทิตย์ทีก็ลูกค้าก็เอาไปหมดเลย แล้วก็มาอีกทีก็วันพฤหัสวันศุกร์
<laughs> ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นนกหงส์หยกซากุระครับ
ค่ะ
อันนี้มีแต่เศษตัวเมียมีสองตัวเลย
อ๋อ เพศเมียทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเพศเมีย
ค่ะ มีสองตัวนะ
นกอายุประมาณสัก สี่ห้าเดือนได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผัดขนในรอบนึงดอกจะสวยกว่านี้หน่อย
อ่า อันนี้ยังเล็กอยู่
ยังยังยังโตไม่เต็มที่
ค่ะ สีเดียวกันไหมเนี่ย หรือว่าคนละสี
อ่า ตัวนู้นจะออกเทา ตัวนี้จะออกฟ้าหน่อยครับ
อ๋อ ตัวนี้จะออกฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
ตรงอกอ่ะ ค่ะ
อันนี้เราขายตัวละ หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว cockatiel ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสี lutino pearl เป็นเพศเมีย
สีเข้มมากเลย
ใช่ ถ้าเป็น
เหลือง
lutino ปกติมันจะไม่ไม่ไม่เข้มมากขนาดนี้
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นสี normal
ค่ะ
สี normal อันนี้เป็นสีพื้นฐานนะครับ
อ่า
ถ้าสีแบบนี้ก็เราขายอยู่ตัวละเจ็ดร้อยบาทครับ
ค่ะ
ถ้าเอาเป็นคู่ก็สามารถลดได้อีก
มุกข้างหลังเท่าไหร่
มุกข้างหลังตัวนั้นเป็น
บังมิดเลย
pearl มุก
ค่ะ <laughs> หนู หนูบังเพื่อนเต็มเลยอ่ะมาแล้วมาแล้ว
pearl มุกตัวนั้นเราขายอยู่ที่แปดร้อยบาทครับ
ค่ะ
ใช่
<laughs> บังมิดเลย
เป็นมุกเม็ดข้าวโพดเลย
อ่า
ตัวนี้เป็น lutino pearl เพศเมียนี้เราขายอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ หนึ่งพัน
ใช่ครับ อายุประมาณหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ไข่ลมมาแล้ว
อ๋อ เริ่มไข่กันแล้วนะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสีของอ่าแบบไม่มีแก้มนะครับ เป็นพวก
ค่ะ
white face normal แล้วก็จะมี albino ขาวตาแดงอยู่ตัวหนึ่ง
อยู่ข้างในนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะเป็นนกอายุประมาณ แปดเก้า เดือนครับ จับเพศรู้แล้วครับ
ค่ะ
จับเพศได้เลย ถ้าเป็นสีขาวนี่ หนึ่งพัน บาทครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น pied normal pied normal ตัวละเก้าร้อยบาทครับ
อ๋อ ถ้าเป็นสีขาวตอนนี้หนึ่งพัน
มี ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ราคาจะลงมานิดนึงครับ
อ่า ลงมานิดนึงนะ
ครับผม ก็มีให้เลือก พอสมควรครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น pied cinnamon
ค่ะ
ตัวจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆหน่อยครับ
อันนี้ราคา
อันนี้อันนี้ก็เก้าร้อยบาทเหมือนกันครับ
เก้าร้อย
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกแก้ว violet ครับ
ค่ะ
เป็นเพศผู้สีโคบอลนะครับ ตัวนี้พูดได้นะ สองสามวันนี้พูดมาเก่งมากเลย
อ๋อ
พูดแม่จ๋าร้องคุกกี้คุกกี้ได้
อ้าว ลองคุกกี้
ใช่
ค่ะ โอ้ แต่ตอนนี้หนูก็เงียบอีกเหมือนเดิม
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเพศผู้มีใบตรวจเพศให้ครับ
ค่ะ
ก็เราเปิดไปที่ ห้าพัน บาทครับ
ตัวละห้าพันพร้อมใบเช็คเพศ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ขายความสามารถ
อ่า
ร้องร้องคุกกี้คุกกี้ได้
เขาพูดได้ร้องได้
แล้วก็พูดแม่จ๋าได้
ค่ะ
อันนี้เป็นน้องกระตั้วดูคอปครับ
ค่ะ
เป็นเพศเมีย
ว่าไงเด็ก
ตัวนี้อันนี้สอนพูดได้แล้วนะครับ
ๆ ค่ะ
เริ่มเริ่มหัดพูดได้เก่งแล้ว
ค่ะ เก่งแล้วใช่ไหมเราอ่ะฮะ
ใช่เริ่มเริ่มพูดเก่งแล้ว
เอาหมุนหมุน <laughs> ค่ะ <laughs> เออ
เดินตามกล้องหน่อย ไม่คึกเลยวันนี้ปกติคึกตีปีทั้งวันครับ
หิวหรือเปล่า
ใช่
เมื่อกี้เหมือนจะขอกินขอกินอ่ะ
ถ้าช่วงแบบว่า หิวหิวหน่อยนี่นะ เรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าเลย
อ่า โอ้โห รัวเลย
ใช่ ร้องร้องแบบเรียกแบบรัวๆเลย
อ่า แล้วตอนนี้เป็นไงอิ่มแล้วหรือว่างอนไปแล้ว
อันนี้อันนี้อิ่มอยู่ครับ ยังยังไม่หิวยังไม่อยากพูดครับ
อ๋อ แหม
เป็นดาราหน้าร้านอยู่ตอนนี้ลูกค้ามาก็มาเล่นกันทั้งวันครับ
ค่ะ
เชื่องสนิทไม่มีกัดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเพศเมียเราก็เปิดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ
สองหมื่นห้าเพศเมีย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถลดลดหย่อนกันได้ครับ
ค่ะ เขาพูดได้แล้วแหละใช่ไหมลูกฮะ
พูดได้แล้ว
เพราะวันนี้เขานิ่งนะ
ใช่ครับ พูดได้
หนู
แข็งแรง
หนู
ชอบให้เกาครับ
อ่า อ้อน
อ่อน หงอนเขาจะมีสีส้มๆอยู่ข้างใน
ค่ะ ยังไม่ค่อยออกอะนะ ตอนนี้ยังเล็กกันนะ
ใช่ ถ้าเวลาเขากางกางหงอนออกมาจะสวยมากเลย
ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นนกกระจอกชวาครับ
ค่ะ
มีสีโอวัลติน สีขาว สีเทาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลดราคาอยู่เหลือตัวละสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีดำ สีดำ normal ก็คือตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
ค่ะ
มีเยอะมากเลย
อันนี้นะหนึ่งร้อย
ครับผมอันนี้หนึ่งร้อยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีขาว สีเทา สีโอวัลติน
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบครับ
มีเยอะไหมวันนี้มีหลายกรงอยู่เหมือนกันเนาะ
มีอยู่สักสี่สิบห้าสิบตัวได้ครับ
ค่ะ
ถ้าสีดำนี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทเลยครับ
ค่ะ
พิเศษนะครับ ใช่ครับ ลดราคาไปเลยครับ เดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนกรงใหม่หน่อยก็เลยเคลียร์นกออกก่อนครับ
ค่ะเอาเคลียร์ออกก่อน
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นนกเขาเทศครับ
ค่ะ
เป็นนกเขาเทศแบบอันนี้โตเต็มวัยแล้ว
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ ราคาตัวละเก้าสิบบาทครับ
เอาตัวละเก้าสิบ
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยครับถ้าตัวร้องอยู่ทางขวามือเนี่ยครับ
เนี่ยใช่ไหม
นี่ครับ ข้างล่างเนี่ยครับ
อ๋อ ข้างล่างเหรอ
นี่ครับ
ไหนเนี่ยตัวไหน เงียบเลยตอนเนี้ย
เงียบแล้ว
อ่า
เมื่อกี้ยังร้องอยู่
ค่ะ
เนี่ยบนคอนเนี่ยครับ
เนี่ย
เนี่ยครับ
อ๋อ
ร้องทั้งวันแบบนี้ครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ก้มๆเงยๆเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ร้องทั้งวัน
<laughs> อ๋อ อันนี้ก็ตัวละเก้าสิบ
เก้าสิบบาทครับ ฟังเพลินๆได้ครับ
ค่ะ อ่า
ก็ถ้าลูกค้าสนใจนกหรือว่าสนใจติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนก็
ค่ะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ครับ
ค่ะ
จัดส่งได้ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ
ทั่วประเทศไทยครับ
ร้านก็จะเปิดวัน
อ่าถ้าเปิดหลักๆก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ
พฤหัสศุกร์ก็หลังเที่ยงครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ เพจก็คือ
อ่า
เฮา
House Sugar Premium ครับ
ค่ะ
หรือว่า add ไลน์ไปก็จะขึ้นชื่อชื่อเฟซเลยครับ ก็ add add ตามตามไลน์ก็ได้
ค่ะ เบอร์ที่ อ่า ก็สามารถ add ไลน์ได้
เบอร์ที่ให้ไปก็คือสามารถ add ไลน์ได้ครับ
ค่ะ
โทรมาก่อนก็ได้ add ไลน์มาก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
จะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนได้หมดครับ
ค่ะ <laughs> มีมีนกจิกกล้อง